ชีวิตนี้ก็มีแต่เรื่องน่าเครียดกันทั้งนั้นแหละครับ ยกตัวอย่างเช่นกาลครั้งหนึ่งเนี่ยมีอุกกาบาตลูกหนึ่งเนี่ยตกลงมา แต่พอร่วงตกลงถึงพื้นเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามันเป็นยานอวกาศ แท้ที่จริงแล้วสิ่งนี้คือยานอวกาศที่เดินทางข้ามกาแล็กซี่มาจากดาวคริปโตเคอเรนซีขณะนั้นเองก็มีชาวบ้านที่สอดรู้สอดเห็นเนี่ยได้เข้าไปสำรวจบริเวณนั้นพอดี แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับไม่ใช่สิ่งมีชีวิตโตเต็มวัยใดๆเลย แต่เป็นเด็ก และคนที่เก็บเด็กคนนี้มาเลี้ยงก็คือคุณหมอ คุณหมอใจดีคนหนึ่งขณะที่เดินหาวัตถุดิบปรุงยาอยู่นั่นเอง เขาก็ได้มาบังเอิญเจอเด็กน้อยคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง คุณหมอสงสารจึงเก็บเอาไปเลี้ยงโดยไม่รู้ว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอย จากนั้นคุณหมอก็ตั้งชื่อให้เด็กคนนี้ว่าเคน เมื่อหนุ่มน้อยโตขึ้นมาได้จนขน pubic hair ขึ้น เจ้าหนุ่มน้อยนี้ก็เริ่มจำความได้ จากนั้นก็เล่าความทรงจำให้ผู้เป็นพ่อฟัง ย้อนกลับไปนะดาวบ้านเกิดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยถูกบุกเข้าจู่โจมและรุกราน โดยเอเลี่ยนไม่ทราบที่มาที่ไป และด้วยกองทัพใหญ่อันมากล้น และมากันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ชาวคริปโตเคอเรนซีจึงขนานนามพวกมันว่ากองทัพใหญ่ ชามกระเบื้อง ชามตาไก่ก๋วยเตี๋ยว ซึ่งมีเป้าหมายที่จะปั่นจักรยานมุ่งไปทำลายทุกสรรพสิ่งที่ขวางหน้า และกองทัพเหล่านี้ถูกควบคุมโดย สิ่งที่พวกมันเรียกว่าท่านเทพรา วงเล็บชื่อต้น แต่นั่นก็ใช่ว่าพระเอกของเราจะนิ่งนอนใจ เพราะว่าอีกไม่ช้ากองทัพใหญ่ ชามกระเบื้อง ชามกาไก่ก๋วยเตี๋ยว ก็จะต้องบุกมาทำลายโลกเป็นแน่ เพราะฉะนั้นเคนจึงออกไปฝึกฝนวิชากับอาจารย์อยู่ในป่าอยู่หลายปี เขาได้ทำการฝึกฝนวิชาและรับช่วงต่อ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่จะรับมือกองทัพใหญ่ชามกาไก่ เอ้ยไม่ใช่กองทัพใหญ่ชามกระเบื้องชามกาไก่ก๋วยเตี๋ยวได้ อันนี้สับสนจริงนะไม่ได้มุก ขอให้ได้โชคดีนะเจ้าหนุ่มน้อย ขอบคุณครับอาจารย์ผมจะทำมันให้สำเร็จครับอ๋ออย่าลืมอีกอย่างนึงนะอย่าเปิดผอบกลางทางซะล่ะพอทนายเผลอเปิดผอบกลางทางแล้วก็ทำไมครับอาจารย์ถ้าตามเนื้อเรื่องมันจะมีโจรป่าตามมาฆ่านายนะสิป่านี้โจรดุด้วยระวังตัวนะจ๊ะและแล้ววันบุกของท่านเทพราก็มาถึง แสงพลวยพวยพุ่งลงมาจากบนฟากฟ้า ปรากฏให้เห็นเป็น warp gate และ unit แรกของท่านเทพราก็คือ ทุยทุย ตัวตลกไร้เทียมทาน ตัวตลกผู้กินผลยูสยูสถึงจะกินแล้วขี้พุ่งจูสจูสแต่ใช้ผลยูสยูสหยุดทุกสรรพสิ่งได้ ว่าตามตำนานเล่าไว้ว่าหากพลังของผลยูสยูสตื่นขึ้น มันจะสามารถหยุดได้แม้กระทั่งความเจริญ แต่พอตัวตลกทุยทุยเนี่ยถูกส่งลงมากลางสี่แยกทำให้การจราจรนั้นหยุดลงและติดขัดอย่างแน่นขนัดทำให้เกิดการไม่พอใจของ people และถึงจะไล่ยังไงตัวตลกทุยทุยก็ไม่ยอมออกไปจากสี่แยกสักที actually ประชาชนจึง ปังปาลูกตะกั่วราษฎรให้กับตัวตลกทุยทุยก่อนที่จะได้หายใจออกซิเจนเฮือกแรกเพื่อที่ใช้พลังหยุดอะไรไว้ได้ ด้วยความผิดพลาดครั้งแรกท่านเทพราจึงส่ง Second Unit ซึ่งเป็นตัวละครถัดไป ลงมาท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรเพราะนี่เป็นจุด checkpoint ที่ดีที่สุด จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเหมือนที่เกิดขึ้นกับทุยทุยแต่หารู้ไม่บริเวณนั้นเองก็ได้มีพรานป่าคนหนึ่งที่ช่ำชองในการล่าสัตว์ แล้วก็นึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือคาบิกอนเลยลั่นปัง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 นครินทร์แม้ไอ้คาบิกอนจะร้องขอชีวิตว่า อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย ก็ไม่มีคำว่า mercy สำหรับพรานเปรมปรีผู้ล่าสัตว์สงวนทำให้ second unit ของท่านเทพราเนี่ยถูกเอาหัวไปแขวนไว้ข้างผนังฝาบ้าน ท่านเทพราหงุดหงิดหัวจิตหัวใจ เห็นว่าสั่งลูกน้องอะไรไปก็ไม่ได้ดังใจ จึงลงมาเพื่อลงมือด้วยตัวเอง พร้อมกับกองทัพใหญ่ ชามกระเบื้อง ชามกาไก่ก๋วยเตี๋ยว เพื่อเป้าหมายที่จะปั่นจักรยานทำลายล้างทุกสรรพสิ่งที่ขวางหน้า เมื่อต้องเผชิญกองทัพที่บ้าคลั่ง ก็ถึงเวลาที่เคนจะต้องออกโรง และด้วยความสามารถของเขานั้นไม่มีใครทัดทานเขาได้ แต่ถึงจะเก่งแค่ไหนก็แพ้รุม เวลานั้นผ่านไปหลายชั่วโมง หากเป็นอย่างนี้ต่อไป เคนคงต้านเอาไว้ไม่อยู่แน่ ทันใดนั้นเอง พ่อจะไม่ให้ลูกสู้อยู่คนเดียวหรอก พ่อจะใช้พลังและความรู้ทั้งหมดที่พ่อมี ช่วยเหลือลูกให้ได้ โอ้ยซึ้งเหลือเกิน มันช่วยได้จริงๆ กองทัพใหญ่ ชามกระเบื้อง ชามกาไก่ก๋วยเตี๋ยว ลอยพร้อมกันขึ้นไปบนฟากฟ้า แต่ว่ามันก็ได้รวมตัวกัน และเกิดเป็นคิเมราไททันใหญ่ ชามกระเบื้อง ชามกาไก่ก๋วยเตี๋ยว ด้วยความสามารถของคุณหมอที่เพิ่มกำลังรบให้กับศัตรู คุณหมอจึงโดนไททันชามกระเบื้องก๋วยเตี๋ยวเหยียบจนจมใต้ฝ่าละอองธุลีดิน และนั่นมันทำให้สถานการณ์แย่ลงไปหลายเท่า ทันใดนั้นเอง เสียงสวรรค์ก็มาช่วย นั่นคือน้องสาวของเคน ซึ่งเมื่อก่อนน้องของเคนเนี่ยก็มีเพื่อนอยู่สองคน แต่คนหนึงกลายเป็นคาร์บอนส่วนอีกคนเหลือแต่หัว อันนี้ไม่ได้ spoil นะ เดา และโดยใช้เวลาไม่นานนัก น้องของเคนเนี่ยก็ได้ใช้ปราณแอคเคอร์แมนเพื่อที่จะบั่นหัวอสูรไททันใหญ่ชามกระเบื้องชามกาไก่ก๋วยเตี๋ยว ต่อหน้าต่อตาท่านเทพรา ซึ่งท่านเทพราเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น จึงคิดว่าน้องสาวของเคนเนี่ยเป็นตัวปัญหา และตัดสินใจได้ว่าถึงเวลาที่จะทำโดนัทแล้ว จึงพุ่งตัวเข้าไปหาน้องสาวของเคนอย่างรวดเร็ว และจังหวะนั้นเองก็มีคนผลักเธอออก และนั่นคือ อาจารย์ของเคนนั่นเอง และความจริงก็คือ อาจารย์เองก็เคยเป็นคนที่ดาวคริปโตเคอเรนซีมาก่อน เคนจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้พลาดไปเด็ดขาด เขาจึงรวบรวมพลังทั้งหมด แล้วปล่อยยิงออกไปเป็นลำแสงมารพิฆาต ใช่เปล่าวะจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ มันเก่าแล้ว ล่าสุดก็ดัชนีมูชีอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ท่านเทพราระเคืองขนตูดอะไรเลย ท่านเทพราเนี่ยก็เลยแบบกระหย่องย่องยิ้มแบบว่าสบายใจเหลือเกินไม่มีใครทำอะไรกูได้เลย ก็เลยหัวเราะชอบใจในชัยชนะของตนเอง จนเผลอเดินถอยหลังไปเหยียบชามกับข้าวของชาวบ้านเขา actually ชาวบ้านก็เลยบักฮานี่ ไม่สร้างประโยชน์แถมยังสร้างความเดือดร้อนให้กูอีก ชาวบ้านแถวนั้นโมโหกับการกระทำของเทพรามาก เพราะก่อนหน้านี้ถูกกดราคาข้าวมา จึงสมควรแล้วที่จะเล่นแม่งสิดิฮะ จากนั้นท่านเทพราจึงโดนความยุติธรรมหมู่มากยำตีน และถูกส่งลงสุสานและชุบไม่ได้ด้วยเพราะไม่ได้ใส่ชุบไว้ในเด็ก ไม่ได้กลับมานานๆ ก็จัดเต็มอิ่มให้สักหน่อยแล้วกันนะครับผม และผมจะไม่เว่นเวอร์เราจะไปต่อกันที่สุภาษิตกัน มือถือสาก ให้เปลี่ยนเคสใหม่ มันไม่ smooth นุ่มลื่นใช่ไหมล่ะ เอาสุภาษิตไปอีกสักคำ งมหอยในมหาสมุทร หมายความว่าความลึกความอ้างว้างในมหาสมุทรนั้นเปรียบไม่ได้กับความลึกที่อย่างสุดของ